สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ McDonald's เอ่ออมรินทร์พลาซ่านะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา What time now? โอเคอืมตีห้าแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้ไปเที่ยวคลับกันที่
นี่
Where?
ที่ Mix
อ่าฮะ
โรงแรมอินเตอร์คอน
อ่าฮะ
อืมเราเดิน
ก็ so
สนุกมากเลย
อ่า so this is my friend from Chula. What did you studying in Chula คะ
อืม ผมเรียนภาษาไทยที่จุฬา
อืม
ใน Intensive Thai Program
อ่าฮะ
อืม
And uh, what we doing
อืม
right now?
What am I doing right now?
Uh-huh.
ตอนนี้หรือในปัจจุบันใน
Uh, um, just now to
อ๋อ just now ผมกิน French fry ครับครับ candy อืม
<laughs> yeah แล้วก็เมื่อกี้นะคะเราได้ไป
เอ่อเราไปมิกซ์และเต้นเออ
ไปเต้น สนุกไหม
สนุกมากผมชอบเต้นมาก
เออ
อืม
เต้นแบบ crazy dance
ไม่อืมไม่ใช่เต้นแบบ
dance แบบไหน
ไม่ไม่รู้
แล้วเราเต้นเก่งไหม
แต่สนุกมากผมคิดว่าสนุกมาก
เราเต้นเก่งปะ
อืมเก่งมากอืม
เราอะ เราเต้นเก่งไหม
อืม
เซ็กซี่ปะ
เซ็กซี่มากเลยอืม
อ๋อดีมาก แล้วก็ matthew ก็เต้นเก่งเหมือนกันนะคะ
เซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่มาก
โอ้ครับคุณ
like um Magic Mike.
Magic Mike อ๋อ
Yeah, like a Magic Matthew.
อืมผมสอน Magic Mike เต้นยังไง
<laughs> So um โอเคถาม
อืม
matthew ด้วยว่าทำไมทำไมถึงปกติเวลาอยู่เมืองไทยชอบกินอะไร
อืมชอบกินอาหารอีสาน
อืม
น้ำตกหมูหมูย่าง
อืม อืม
ส้มตำไก่ทอด
อืม อืม
อืมต้มยำกุ้งแต่ไม่เผ็ดกินเผ็ดไม่ได้
อืม matthew เขาบอกนะคะว่าเราเนี่ยไม่อ้วนเลย I'm not too fat.
ไม่ไม่เลยอืม
Happy มาก um, so what about um normally what about Thai girls when you see เราต้น
ผอมเกินไปไม่เอาไม่เอาถ้าเป็นกระดูกเท่านั้นไม่เอาผู้ชายทุกทุกคนผู้ชายทุกคน
ผอมเกินไปไม่ชอบ อืม
มาจากประเทศอะไรก็ได้
อืม
เห็นด้วย
เหรอ
ถ้าผอมมากไม่เอาถ้าอ้วนดีมากเลย
แล้วถ้าผอมอย่างอยู่อ่ะ
ผมผอมแต่ I cannot help it ผมกินเยอะแต่เปลี่ยนไม่ได้
Okay.
อืม
So you should try to work out like a L M F L like that that you dance like just now.
อืม ที่อเมริกาออกกำลังกายมากแต่ที่กรุงเทพ
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีไม่มีที่ไม่มีไม่มีฟิตเนสไม่มีร้านฟิตเนสที่ดีที่ที่ถูกแพงมากที่อเมริกาถูกมาก
อืม อ่า อ่า How much?
อ๋อเดือนละสิบห้าดอลลาร์ห้าร้อยบาท
How that's so cheap. And what about in Thailand?
อืม เอา สองพันบาทเดือน ละ
More, I think.
อืมเดือนละถูกถูกที่สุดคือสองพันบาทเดือนละสองพันบาท
อืมและนี่นะคะเราก็ภูมิใจ to proud to present Mister Matthew because he can speak Thai quite very well
อ๋อขอบคุณ มากครับ
and can speak like uh, some like formal word that uh,
like uh,
uh so so
สาธารณูปโภค
yes.
และแล้วก็อะไรอีกทัศนียภาพ
Oh, <laughs> amazing, Matthew.
อืม อืม
Yeah, normally when people that they get into Chula always clever, and you one of that.
อืม อืม no ผมเรียนที่จุฬาไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับความฉลาด
Uh,
มันเป็นฝรั่งคนเอ่อเจ้าหน้าที่ no ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เอ่อหัวหน้าของ Intensive Thai Program
uh,
คิดว่าอ๋อฝรั่งมีเงิน
uh,
เงินดีต่อจุฬา
uh.
เออ
<laughs> Don't say that.
อนุญาตมาเรียนได้เออ
<laughs> Don't say that. <laughs> Don't say that.
เป็นความจริง
<laughs> No, it's my university.
เป็นความจริง
Um, so why that we decide to come for club for this night?
อื ม
Because you have plan to go to
เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์ผมจะไปอาสา
you like a volunteer. เออ เออ
อาสาที่ชาวนาชัยนาท
เออไปทำอะไร
และจะจะปลูกจะปลูกต้นปลายต้น no ไม่ใช่ต้นปลายต้นไผ่ต้นไผ่
เออ เออ
คือแบมบู
เออ yeah
เออเพราะว่าทุกปีหลังจากนี้ทุกปีน้ำจะท่วม
อ๋อ
ขอโทษแต่เป็นความจริงระวังนะ
<laughs> แล้ว
ทุกปี
แล้วทำไมวันนี้ถึง why why why
อ่า ถ้าปลูกถ้าปลูกต้นไผ่
เออ
ต้นไผ่ไม่ใช่ต้นไผ่ต้นไผ่
เออ เออเออ
เอ่อชาวนาอาจจะมีอ่าถ้าถ้าชาวนาปลูกข้าวเท่านั้น
อืม
เวลาน้ำมาท่วม
อืม
ข้าวจะหายไป
yes
แต่ต้นไผ่
เออ
แข็งแรงมาก
yeah
ถ้าน้ำมาท่วมต้นไผ่จะอยู่ที่นี่
โอ้
ไม่ไม่หายไป
เก่งมาก
อืม
So why tonight is just only have two two of us? Why no one come for
เพราะว่าผม
party with us?
ไม่มีเพื่อนเลย
<laughs>
ไม่มีคนชอบผม
You a bad guy?
อืม
Oh my god.
อืม
<laughs> Okay.
นิสัยไม่ดี
Yeah.
อืม
Ah, you steal my French fry now.
Steal French fries, steal your water.
<laughs> Okay.
When you went to the bathroom, I stole your drinks.
Thank Oh my god, you're so bad.
Terrible. I'm bad, baby. Watch out.
I asked you to take care of my stuff, for my drink, for my bag.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.